สวัสดีครับน้องครับ
จ้าสวัสดีค่ะพี่
ชื่ออะไรอยู่ที่ไหนครับ
ชื่อนาตยาเดชจินดา อยู่สุราษฎร์ธานีค่ะ
สุราษฎร์ธานีเนาะน้องนี่เห็นบอกว่าเป็นโรคพุ่มพวงเลยครับ
ใช่ค่ะ
SLE นะ
ใช่ค่ะ
เป็นมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
เป็นมา13 ปีแล้วจ้ะ
โอ้โห ซึ่งโรคพุ่มพวงนี้ก็คือรักษาไม่หายเนาะที่รู้กันอยู่
ค่ะ
ที่ผ่านมาคือต้องกินยามาตลอดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
13 ปีแล้ว กินยามาตลอดเลย
ใช่ค่ะ
อาการของโรคพุ่มพวงนี้น้องเป็นอยู่เป็นยังไงครับ อาการ
มันก็จะปวดเมื่อยตามร่างกายอ่ะ
ปวดขนาดไหนครับ
อยู่ที่ว่าเราห่างยาไหม ถ้าห่างยามันก็จะปวดมากนะ ปวดเหมือนคนเป็นโรคเกาต์เลยอ่ะ
โอ้บางครั้งถึงก็นอนไม่ได้เลยไหม
มันก็ต้องนั่นแหละลุกขึ้นเดิน เพื่อคลายเครียดอ่ะ
เป็นอย่างนี้มาตลอดเลย
ใช่
เหมือนทุกข์เหมือนกรรมเวรเลยนะ10 กว่าปีนะ
มีทุกข์อยู่ในใจไม่มีใครรู้
โอ้โห
คนลูกในบ้านว่าแม่ทำไมไม่นอน ที่แท้จริงอ่ะแม่ไม่อยากบอกให้ลูกฟังว่าแม่ปวด
เนาะมันทุกข์ทรมานมากบอกใครก็ไม่ได้
ใช่
13 ปีก็กินยามาตลอดเลย
ใช่เลย
ช่วงกินยามันก็ทุเลาลง
ใช่
หมดฤทธิ์ยาก็เป็นอีกแล้ว
ใช่
ตลอดมาอย่างนี้แหละนะ
อยู่อย่างนี้แหละ
อ้าวล่าสุดสุดท้ายได้มาสายบุญนะได้มาเจอน้ำเผาวันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้ำขวดนี้ใช่ไหม
ขวดเนี้ยค่ะ
แล้วเพื่อนมาแนะนำให้กิน
อาจารย์ชูจิตค่ะ
อาจารย์ชูจิตก็เชื่ออาจารย์เหรือว่ากินน้ำแล้วมันจะหายขนาดยายังไม่หายเลยอ่ะ
ก็ลองทดลองดู
อ๋อ อยากลองดูเนาะเพราะเราอยากหายใช่ไหม
ใช่ ใช่
ปรากฏว่ากินเลย
กินเลยกินเข้าไป
กินวันละกี่ขวดตอนนั้น
3 ขวดเลย
3 ขวดเลย
ใช่
ปรากฏว่ากินไปได้กี่วันแล้วครับกี่เดือนแล้วนี่ตอนนี้
กินได้เดือนกว่าแล้วค่ะ
เดือนกว่านะ อาการโรคพุ่มพวงที่เราเป็นอยู่คือปวดเป็นยังไงบ้างครับ
มันเบาตัวขึ้นเลยอ่ะ
เอาขวดลงก็ได้ครับเบาตัวเหรอครับ
จากที่ว่าเราตัวหนักๆอ่ะ ค่ะ
สังเกตได้ไหมเบาตัวเลยนะ
ใช่
แล้วอาการปวดที่เป็นอยู่ล่ะ
อาการปวดที่เป็นอยู่มันก็เกือบจะหายไปแล้วล่ะ
เฮ้ยอะไรกันรักษากินยามาตั้ง10 กว่าปีนี่นะ
มันก็รู้สึกได้ตามร่างกายเราอะ ที่เราเคลื่อนไหวไปปกติเราปวดเราจะเคลื่อนไม่ค่อยได้ใช่ไหม แต่ตอนนี้เราก็เคลื่อนไหวได้เยอะแล้ว
แต่ก่อนเดินได้ไหม
ก็ยังเดินได้อยู่ปกติแต่ไม่คล่องอ่ะ
ตอนนี้เดินคล่องหมดแล้วนะ
ใช่
ไอ้ลองเดินให้ดูหน่อยที่เดินคล่องจริงไหมเอาลองเดินไปเดินมาที่
จริง
โอ้เดินเหมือนปกติเลยนะ
แต่ก่อนเดินไม่รอดนะแต่ก่อนต้องย่องนะ
ต้องยอม
ต้องโยกนะต้องเดินอย่างนี้เลย
อ๋อเดินอย่างนี้เลยใช่ไหมแต่ก่อนเนี่ย
ใช่ มันปวดอ่ะ เดี๋ยวนี้เดินตรงได้เลย
โอ้โห อ่ะโอเคมานะครับ โอ้โหจริงเหรอเนี่ยแค่กินน้ำแค่เป็นไม่กี่แพ็คเองเนี่ย
ใช่
อาการโรคพุ่มพวงที่เขาบอกว่ารักษาไม่หายนี่นะแล้วอาการดีขึ้นขนาดนี้เลยนะ
แค่ดีขึ้นแบบนี้ก็ดีใจแล้วค่ะ
ดีใจแล้วเนาะมันไม่ปวดแล้วเนาะ
ค่ะ จ้ะ
ก็มั่นใจเนาะ
มั่นใจ
ว่าเรานี่คือคนที่ป่วยจริง
ใช่
ดื่มจริงแล้วดีจริง
ใช่
ฝากความมั่นใจในการดื่มน้ำถึงท่านผู้ชมทางบ้านที่เป็นโรคเหมือนเราหน่อย
อยากจะบอก พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆที่เป็นมีโรคประจำตัวอยู่นะ ลองทดลองหันมาดื่มน้ำ Power เบอร์วันดูนะ
น้ำนี้ขวดนี้เลยนะ
ใช่ เขา
ไม่เชื่อก็ต้องลอง
จ้ะไม่เชื่อก็ลองดูนะแต่บางคนก็บอกว่า
เนาะ เพราะเรานี่คือป่วยจริงเนาะ
มันจะดีเลยว่าแค่น้ำธรรมดานี่ ก็ลองทดลองดู
ครับเราหายมาก่อนแล้วเนาะ
และคำตอบจะอยู่ที่ตัวเราเองนี่แหละ
ครับ
ที่กินเข้าไป
ครับขอบคุณมากครับน้องครับที่วิทยาทานครับสวัสดีครับ
จ้ะ
สวัสดีครับ